บรรยากาศ วันนี้เนี่ย มันคุ้นๆ เหมือนกับตอนที่ ผมยังไม่ได้เป็นสส ตอนนั้นเนี่ย ผมก็ปราศัยเหมือนกัน แต่วันนั้นปราศัยไล่ประยุทธ์ครับพี่น้องครับ ยังไงวันนี้ก็ช่วยเก็บเสียง เอาไว้ไล่ประยุทธ์ด้วย เอาไว้เฉลิมฉลองวันที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกด้วย พี่น้องประชาชน ชาวนครศรีธรรมราช เมื่อกี้ฟังพิธาไปแล้ว ร้อยไหม ร้อยไม่ร้อย ร้อยจังหูนะ พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ ขออนุญาตแหวงเป็นภาษากลาง เนื่องจากว่า เวทีวันนี้ เป็นเวทีที่ถูกจับตามอง จากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ เพราะเขาบอกว่า นครศรีธรรมราช คือเมืองหลวงของพรรค อาถรรพ์อาถรรพ์ เขาบอกว่า นครศรีธรรมราช คือเมืองหลวงของพรรคการเมืองหนึ่ง จริงไหม จริงไหม ผมก็ว่าไม่น่าจะจริง เพราะเมื่อกี้ตอนออกมาที่นี่ เมืองตรงนั้นเงียบมาก สงสัยคนนครอยู่ตรงนี้หมดแล้ว เราจะไม่แบ่งคะแนนไปเลือกให้ประยุทธ์ใช่ไหม เพราะเราจะประกาศให้ชัดว่านครศรีธรรมราชคือสีส้ม พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ ตัวผมเองก็คือคนนครศรีธรรมราชคนหนึ่ง อันที่จริง วันนี้ยายแหนมของผมก็มาด้วย เลือดเนื้อเชื้อไขของผม คือคนปลายอวนอำเภอพรหมคีรี ผมเองก็เคยเรียนหนังสือ อยู่ที่โรงเรียนวัดพรหมโลก เป็นโรงเรียนเล็กๆครับ ผมทราบดี ว่าการเรียนในโรงเรียนเล็กๆการเรียนในโรงเรียนที่ไม่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณอย่างเพียงพอ มันรู้สึกอย่างไร มากไปกว่านั้น การที่ผม มีครอบครัวอยู่ที่นี่ แล้วต้องไปทำงาน ที่ภูเก็ต เพราะรายได้มันดีกว่า เพราะงานมันดีกว่า ผมเข้าใจดีของความรู้สึกที่ต้องอยู่ห่างบ้านและไปทำงานที่อื่น แต่เมื่อเรามองมาที่นครศรีธรรมราช พี่น้องก็จะเห็น ว่านครศรีธรรมราชนั้น มีทรัพยากรต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรบุคคล ที่มีประชากรมากที่สุดในภาคใต้ มากไปกว่านั้น ถ้าพูดถึงทะเล ที่ขนอม เอาไหนใครมาจากขนอม ก็สวยไม่แพ้ที่อื่นใช่ไม่ใช่ ถ้าพูดถึงอากาศบริสุทธิ์ ไม่มีที่ไหน กินขาดไปกว่าคีรีวงศ์ใช่ไม่ใช่ ถ้าพูดถึง วัฒนธรรม ล่าสุดเรามีไอ้ไข่ ก่อนหน้านี้ก็มีจตุคาม เป็นศูนย์รวมความเชื่อที่ทำให้คนจำนวนมากต้องมาเยือนนครศรีธรรมราช ถูกไหม เรามีทรัพยากรมากมายถูกไหม แต่ทำไม นครศรีธรรมราชในหลายสิบปี มันถึงเหมือนเดิม มันเกิดอะไรขึ้น ที่ผ่านมา เรามีเลือกตั้งมาแล้วหลายครั้ง เขาบอกว่ามันมีพรรคการเมืองหนึ่ง พรรคของเราคนของเราแล้วที่สุดแล้วไอ้คนของเราที่ว่านี้มีชีวิตที่สุขสบายหรือเปล่าพี่น้อง มากไปกว่านั้น ตอนเลือกตั้ง62บอกกับพี่น้องประชาชน ว่าจะไม่สนับสนุนประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วถึงที่สุดไปยกมือให้ใคร หัวหน้าพรรคคนที่แล้ว ประกาศตัวเองอย่างชัดเจนว่าจะขอเป็นนายกแต่ถึงเวลาไปเลือกใครเป็นนายก แล้วสิ่งที่ตามมาพี่น้อง มันทำให้สภาผู้แทนราษฎร เราไม่สามารถรวมเสียงข้างมากได้ และทำให้ประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าวันนั้น เสียงในสภาผู้แทนราษฎรธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจได้รับการสนับสนุนเกินกึ่งหนึ่ง วันนี้เราไม่ต้องอยู่กับประยุทธ์เลย บางคนก็บอกว่า ก็เพราะเขามีสว เขามีสว250 คน เรื่องนี้มันถูกแค่ครึ่งเดียว ถูกต้องครับ ถ้าเอาเสียงพรรคการเมืองหลายๆพรรค ไปรวมกับสว มันอาจจะยังตั้งนายกได้ แต่ถ้าวันนั้นสภาผู้แทนราษฎร รวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่ง ต่อให้ประยุทธ์มันอยากเป็นนายกวันนั้นเราก็อภิปรายไม่ไว้วางใจเอาประยุทธ์ออกไปได้เลย พี่น้อง มันมีประโยคหนึ่ง ที่ระบุเอาไว้ในพรรคการเมืองนั้น เขียนว่า สัจจังเว อมตะวาจา คำสัตย์นั้นแลไม่ตาย ปรากฏว่าลั่นวาจาไปได้แป๊บเดียวก็หลอกลวงประชาชนแล้ว ดังนั้นพี่น้อง เราพอได้แล้วหรือยัง กับประยุทธ์จันทร์โอชา เราพอได้หรือยังกับประยุทธ์จันทร์โอชา ดังนั้นพี่น้อง ไม่ต้องลังเล เลือกตั้งคราวนี้ เราจะเลือกด้วยความหวัง เราจะเลือกให้พิธาเป็นนายกคนที่30แล้วผมบอกกับพี่น้องเลย ว่าถ้า4 ปีที่ผ่านมา พรรคก้าวไกล เราได้รับคำชมจากสื่อสารมวลชนจำนวนมาก บอกว่านี่คือพรรคการเมือง ที่ทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านดีที่สุดตั้งแต่มีประชาธิปไตยมา คราวนี้ ก้าวไกลจะเป็นพรรครัฐบาลที่ดีที่สุดที่เคยมีประชาธิปไตยมา เพราะอะไร เพราะอะไร คำสั้นๆง่ายๆ เพราะพรรคก้าวไกล เราไม่เป็นหนี้บุญคุณใครนอกจากประชาชน วันนี้ปัญหาไฟแพงถูกไหมพี่น้อง ปัญหาไฟแพงจนแม้แต่ตำรวจบางคนบอกว่าเงินเดือนไม่พอแล้วโทรมาร้องเรียนกับรังสิมันต์ โรม ผมจะบอกให้ ถ้าเรา อยากจะแก้ปัญหาไฟแพง เราต้องชนกับกลุ่มทุนพลังงาน ถ้าเรา อยากจะแก้ ปัญหาเรื่องการรัฐประหาร ง่ายนิดเดียว เราต้องชนกับกองทัพกับบรรดานายพลที่วันๆมันคิดแต่รัฐประหาร ถ้าเรา อยากจะแก้ปัญหายาเสพติด เมื่อกี้พี่น้องอาจจะไม่ได้ยิน พอผมบอกว่า ถ้าเราอยากจะจัดการปัญหายาเสพติด ก็มีพี่น้องตะโกนเข้ามา ให้รังสิมันต์ โรมไปจัดการ พี่น้องประชาชนที่เคารพ ปัญหายาเสพติด วันนี้ เกลื่อนไหมพี่น้อง แถวนี้ราคาเท่าไหร่10 บาท ด้านหน้าบอกผม10 บาท ทำไมมันราคาถูกขนาดนี้ ใครเป็นคนขาย พี่น้องตะโกนว่าอะไรนะ ตำรวจขาย เอาแล้วตำรวจไม่ต้องจับโจรหรืออย่างไร ต้องขออนุญาตจริงๆเมื่อกี้พอดียายผมครับ ยายผม ลืมเลยว่าจะพูดอะไรต่อ ผมจะบอกกับพี่น้องอย่างนี้ ผมเวลาพูดถึงเรื่องตำรวจ ผมมีความรู้สึกค่อนข้างเยอะ สมัยก่อนตอนผมเป็นนักกิจกรรมทางการเมือง เผอิญ ผมถูกจับบ่อยพี่น้อง แล้วพอจับเนี่ย เขาก็จะพาผม ไปที่สถานีตำรวจ ผมเอง ขณะที่เขาสอบสวนผม ผมก็จะถามเขาว่า พี่เป็นไงบ้าง เขาก็จะเล่าความทุกข์ยากทุกอย่างให้ผมฟัง วันเวลาผ่านไปผมเป็นสส ไอ้ตำรวจที่เคยจับผมก็ส่งข้อมูลมาให้ วันเวลาผ่านไป เนื่องจากว่าไอ้ประยุทธ์มันจับผมบ่อยผมเลยมีเครือข่ายกว้างขวางเลยพี่น้อง ทีนี้เนี่ยผมพูดเรื่องนี้ทำไม เพราะผมต้องการ จะพูดกับพี่น้องด้วยความเป็นธรรม ว่าตำรวจเอง เขาก็ถูกกระทำเยอะ พี่น้องทราบไหม มีวันหนึ่งผมไปหาเสียงที่อุบล มีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง มาบอกผม ว่าพ่อของเขา เป็นตำรวจ และกำลังจะได้รับโอกาส ไปเป็นผู้กำกับ แต่ ถ้าอยากจะเป็นผู้กำกับขอ6 ล้านพี่น้อง แล้วถามว่าไอ้เรื่องราวแบบนี้ มันก็เกิดขึ้นซ้ำๆซากๆแล้วถามว่าถ้าตำรวจที่ยอมจ่าย ลำพังเงินเดือนมันพอไหม ไม่มีทางพอ มันก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ผิดกฎหมาย ยาบ้าจำนวนมาก มันผลิตนอกประเทศถูกไหม กว่าจะเอาจากนอกประเทศเข้ามาถึงนครศรีธรรมราชเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย มีทั้งด่านทหารมีทั้งด่านตำรวจ แต่พอมันมีเรื่องตั๋วช้าง พอมันมีเรื่องของการซื้อขายตำแหน่ง ตำรวจดีๆหลายคน ถ้าไม่ลาออกก็ต้องเข้าร่วมกับขบวนการพวกนี้ แล้วสุดท้ายจากตำรวจก็กลายเป็นเด็กส่งยา ผมพูดแบบนี้ ผมไม่ได้เหมารวมว่าตำรวจทุกคนเป็นแบบนั้น เพราะตำรวจดีๆก็มีเยอะพี่น้อง ครั้งหนึ่งผมได้คุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง เขาเพิ่งเรียนจบจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง เขาเรียนจบนิติศาสตร์ เขามีความฝัน ว่าเขาอยากจะมาเป็นตำรวจเพราะเขาอยากจะทำให้กระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ต้นน้ำมันดีต่อประชาชนที่สุด ฝึกไปได้8 เดือน เจอเรื่องราวต่างๆของตำรวจ เขาเดินมาหาผมในงานสัปดาห์หนังสือร้องห่มร้องไห้ว่าพี่รังสิมันต์ โรมหนูควรจะทำอย่างไร มากไปกว่านั้น ผมได้มีโอกาส เห็นตำรวจเอ่ยชื่อได้ อย่างสารวัตรมานะพงศ์ พูดไปแล้วพี่น้องอาจจะไม่รู้จักชื่อ แต่คนคนนี้ คือคนที่เข้าไปทลายเครือข่ายยาเสพติดที่โยงไปที่สวทรงเอสวนี่ใครตั้งนะสวนี่ใครตั้งนะ แล้วทำไมตั้งสวที่เกี่ยวกับยาเสพติดมาได้ ตำรวจมานะพงศ์คนนี้ ไปจับ แล้วปรากฏว่า สิ่งที่เกิดขึ้นตามมา คือทีมตำรวจนี้ถูกย้ายพี่น้อง ผู้กำกับ ที่เป็นหัวหน้าชุดถูกย้าย จากกรุงเทพไปอยู่ชัยภูมิ ตำรวจทั้งทีมถูกย้ายทั้งหมด แล้วเราจะปราบปรามยาเสพติดยังไง หรือในเรื่องอื่นอย่างการค้ามนุษย์ เราก็ได้เห็น อย่างพลตำรวจตรีปวีณ ทลายเครือข่ายค้ามนุษย์ จับพลโทมนัสเข้าคุกเข้าตาราง ทำให้ประเทศ ของเรามีสถานะมีภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาต่างประเทศ เพราะวันนั้นประเทศไทยถูกตัดสิน จากประเทศที่มีอารยะว่าประเทศนี้เป็นแหล่งสำคัญของเครือข่ายค้ามนุษย์ ถ้าปล่อยแบบนี้ต่อไป พี่น้องประมงพี่น้องที่เกี่ยวจำนวนมากจะไม่สามารถส่งออกไปที่ประเทศเหล่านั้นได้ พลตำรวจตรีปวีณคือคนที่ทำให้สถานะของประเทศไทยเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนดีขึ้น แต่สิ่งที่เขาได้รับคือต้องลี้ภัยไปอยู่ออสเตรเลีย แล้วความตลกร้าย มีอดีตนายทหารคนหนึ่ง ส่งออกแป้งไปที่ออสเตรเลีย กลับได้เป็นถึงรัฐมนตรีของประเทศนี้ แล้วประเทศของเรามันจะอยู่กันยังไงพี่น้อง ดังนั้น สิ่งหนึ่งที่ผมต้องประกาศ และผมเชื่อว่านครศรีธรรมราชเป็นเมืองอันศักดิ์สิทธิ์ พวกเราพรรคก้าวไกล เราขอสัญญาเอาไว้ตรงนี้ ว่าถ้าพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายก ไอ้เรื่องตั๋วช้างไม่มีเด็ดขาด ตำรวจน้ำดีจะทำดีได้ดีและไอ้ตำรวจชั่วทำชั่วก็จะได้ชั่ว และที่สำคัญ พลตำรวจตรีปวีณ ที่วันนี้ลี้ภัย อยู่ที่ออสเตรเลีย นายตำรวจน้ำดีที่วันนี้ไปใช้ชีวิตเป็นกรรมกรที่ออสเตรเลีย เราสัญญา ว่าเราจะพาพี่ปวีณกลับบ้าน พรรคก้าวไกล เราสัญญากับพี่น้อง ว่าเรา จะรักษาความฝัน เราจะทำให้ความฝันที่ต้องการเห็นแผ่นดินนี้มีความยุติธรรมเกิดขึ้นได้จริง เราจะทำให้ความฝันของพี่น้อง ที่ต้องการใช้ชีวิตนี้ ในประเทศนี้อย่างคนเท่ากันเกิดขึ้นจริง และเรา จะทำให้แผ่นดินนี้ เป็นแผ่นดินทองให้ได้พี่น้องครับ ดังนั้นพี่น้อง เลือกตั้งครั้งนี้ เราจะจารึกประวัติศาสตร์ร่วมกัน เราจะทำให้วันที่ 14 พฤษภาคม เป็นวันสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์ เป็นวันสุดท้าย ของยุคลุง แล้วมาเริ่มต้นใหม่ด้วยยุคเรา วันที่ 14 พฤษภาจะเป็นวันชัยชนะของประชาชน ดังนั้นพี่น้อง 14 พฤษภา วันนี้คนเรือนเมืองอยู่ตรงนี้ ใช้เวลาที่เหลือ ช่วยพรรคก้าวไกลหาเสียง เอาให้มันแลนสไลด์ไปเลย ถ้าวันนี้คือ 10,000 คน หาเพิ่มคนละ10รับรองมีต่ำๆเป็นแสน แต่แสนไม่พอพี่น้องแต่แสนไม่พอ เพราะพรรคก้าวไกล เราจะชนะทั้ง10 เขตให้ได้ เอาให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกคนที่30ดังนั้น 14 พฤษภาคมนี้ เราจะเลือกใครเป็นนายก เราจะเลือกใครเป็นนายก ด้วยการกาบัตรสีเขียวเบอร์ พอกันทีกับยุคลุงเราจะเริ่มต้นกันใหม่ด้วยยุค ไม่สามัคคีไม่เป็นไรเพราะเรามีความหลากหลายเพราะสุดท้ายดวงจิตดวงใจของเราคือพิธาต้องเป็นนายกรัฐมนตรี ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆก้าวไกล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 